เอาละครับยาฮาโรสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่กราด Identity V นะครับ วันนี้เราก็จะมา สอนการปรับ อ่าปรับภาพกราฟิกเนาะแบบ ระหว่างรอห้องหรือเข้าไปเล่นในเกมเนี่ย ไม่ให้มันแหลกนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็กดมาที่ตรงนี้นะครับนี่ ไม่ว่าจะในโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ คือปรับได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็บนคอมเลยนั่นเองนะครับ จะ Android จะ iOS ก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่เพื่อนแล้วว่าจะให้มันลื่นแค่ไหน ก็มาที่ตรงนี้ครับ ที่กราฟิกนะครับ อันนี้สำหรับ พี ซี มันจะมีโหมดนี้เข้ามาเกี่ยวใช่ไหมส่วนตัวแล้ว ผมบอกเลยว่าโหมดเข้ากันได้เหมาะที่สุดแล้วครับ ผมได้ข้อสรุปมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปไปก็หลายปีแล้วนะ แล้วผมก็ลองเล่นเล่นเล่นมาทั้งสองโหมด แต่ผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับ พี่ได้ข้อสรุปคือโหมดเข้ากันได้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ปรับมาที่ตรงนี้ครับ การแสดงอ่า ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามันก็ยังแหลกอยู่ มันก็ยังแหลกอยู่ให้เปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย มันจะคือ เอฟ พี เอส สูงขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือเครื่องมันจะร้อนนะครับ เพราะงั้นเวลาเพื่อนเล่นก็เปิดพัดลมไปด้วย หรืออย่าให้เครื่องร้อนแบตน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ มาตรงนี้ครับ มันจะมีไอ้คำว่ากราฟิกห้องเนี่ยให้ปรับต่ำนะครับ แล้วมันก็จะปิดไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ความต่าง ว่ามันจะเป็นไง ภาพมันก็จะแบบนี้นะครับ เป็นไง ดูลื่นขึ้นไหม ผมว่าดูสบายตาขึ้นนะ มันดูลื่นขึ้น นี่เดี๋ยวเราลองไปเล่นสักแมตช์หนึ่งนะครับ อ่า อย่าง รู้สึกว่าเซอร์จะมีคนกดเยอะ เดี๋ยวเราไปเล่นฮันดูสักรอบหนึ่ง อืม ว่ามันจะลื่นไหม ดูนะ เห็นไหม กราฟิกมันดูสบายตาขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็จะเจอคนแบบว่าจากต่างประเทศเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ ซี โอ เอ สี่ มาไง ซี โอ เอ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดเปิดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เนี่ย แล้วเหมือนกับว่าชาวต่างชาติเขาแบบย้ายมาโซนไทยหมดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าคือย้ายมาเยอะมากนะครับ มันก็จะมีเรื่องของปิงนั่นแหละเข้ามาเกี่ยว เดี๋ยวเราไปกดเลยกันกันเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่อยู่ในแมตช์แล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทำการรอห้องเสร็จแล้ว ฝั่งเซอร์เนี่ยเขาเลือกตัวกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ เรามาดูภายในเกมกันว่ามันจะลื่นมากน้อยแค่ไหนและให้เพื่อนๆสังเกตเอาเองนะครับ ส่วนใครที่ยังแหลกอยู่เนี่ย ปรับตามพี่แล้วยังแหลกอยู่เนี่ย คืออันนี้น้องต้องลองอัปเกรดแล้วแหละ น้องต้องลองเปลี่ยนมือถือใหม่ หรือไม่ก็ต้อง อัปเกรดคอมนะครับ นี่ ตอนถ่ายรูปก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยกระตุกนะครับ นี่เข้ามาในโลกภาพถ่าย แต่ภาพมันก็จะมืดๆนิดนึงนะครับ และเรื่องภาพมืดๆนี่มันก็ปรับได้เหมือนกันนะเวลาแบบเราโดนโดนหันตีเจ็บใช่ไหม มันก็ปรับได้เหมือนกันเดี๋ยวเราลองเดินหาเซอร์สักคนหนึ่งก่อนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเป็นไง จะได้ไหมก็สำหรับใครที่ ดูมาถึงตรงนี้แล้วผมรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปใหม่นะครับผมว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรซึ่งคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำเทคนิค การเติม identityV นะครับไม่ว่าจะเป็นในมือถือ ในโทรศัพท์ในคอมเนี่ย ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าต้องมีมือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับคือต้องเติมในมือถือนั่นเองนะครับผม จะเติมไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับบ๊ายบาย เพิ่งเห็นว่าคาวบอยมีกันสองคนเลยเนี่ย <laughs> ไปเจอกันใหม่นะครับเจ้านี้